แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว ภาพยนตร์โรแมนติกเรื่องแรกของ GDH ยกกองถ่ายไปไกลถึงฮอกไกโด เน็ตกากเหรอครับ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีอย่างเขาคนนี้ไหมครับ
คุณไปเข้าเว็บที่มัน M-Script ดักไว้อะครับ ก็เลยเสร็จไอ้พวกโทรจันมัน ไอ้พวกนี้มันจะเข้าไป install โปรแกรมมันทำให้คอมคุณหนืดอะครับ
นี่คือเด่นชัย พนักงานไอทีสุดเนิร์ดตัวละครที่เต๋อฉันทวิชช์ต้องมาสวมบทบาทในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขา
โหตัวจริงเรื่องคอมแย่มาก ยังไม่รู้เลยว่าปลั๊กไหนมันเสียบไปเพื่ออะไรอะ <laughs> พอเรารู้ว่าต้องทำงานไอทีเราก็ต้องเข้าไปดูการทำงานของแบบแผนกที่เป็นไอทีหรือแผนกที่เป็นเขียนโปรแกรม ถึงแม้เราจะทำไม่เป็นก็ตาม แต่ว่าเราก็ต้องรู้พื้นฐานของมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยความที่ผู้กำกับอย่างโต้งอยากให้เต๋ออินกับบทบาทนี้ จึงทำการปรับลุคให้เต๋อกลายเป็นหนุ่มไอทีสุดเนิร์ดตัวจริง
ดูมีสไตล์
มันต้องเปลี่ยนตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับ เปลี่ยนตั้งแต่ทรงผม เพิ่มน้ำหนักมา แปด โล ใส่ฟันเพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่าอยากจะให้เขารูปหน้าเปลี่ยนไป เพียงแต่อาจจะลังเลนิดนึงว่า เฮ้ยหน้ามันแย่ไปปะวะ <laughs> แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเต๋อเนี่ยทำให้คนดูเชื่อในตัวละครยังไงก็จะรักตัวละครตัวนี้ได้ โดยที่ไม่เกี่ยงว่ามันจะหล่อหรือเปล่า ฝากความหวังไว้ที่เขาสูงมากนะครับ
เมื่อลุคภายนอกใช่แล้ว inner ภายในก็ต้องใช่ด้วย งานนี้โต้งจึงไปชวน acting coach คู่ใจ มาช่วยเพิ่มความเนียนทางการแสดงให้กับเต๋ออีกด้วย
ตัวละครเด่นเป็นตัวละครที่ทักษะทางสังคมบกพร่องอะค่ะคนที่เป็นแบบนี้เวลาประหม่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง
ก็คือจะไม่เหมือนกับที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้เลย ตัวละครจะเป็นตัวที่แบบเข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง ขี้อาย ไม่มั่นใจในตัวเอง
ปรินเตอร์ไม่มันไม่ได้เสียหรอกครับ มันมันแค่เชื่อมต่อกับส่วนกลางอยู่อะครับ
เฮ้ยมันทำได้แล้วอะเหมือนดาราฝรั่งอะไรเงี้ยเลยอะการตีความบทการเปลี่ยนรูปโฉมเรารู้สึกว่าเออมันคุ้มมากเลยที่เรากล้าเสี่ยงขนาดนี้
พระเอกของเราอินกับบทเด่นชัยขนาดนี้ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะอินไปกับการแสดงของเขาเช่นกัน แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว หนึ่ง กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์